ตายนะ ตายได้นะ หวัดดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเซต skill เมื่อ4ปีที่แล้วนะครับผมอ้างอิงมาจากคลิปของพี่นนท์ยูไดนะครับผมก็เป็นคลิปนี้เลยนะเซต skill ก็มีตามนี้เลยนะครับผมอาล็อกโจเซฟแคโรลีนแล้วก็เคลลี่นะก็ถือว่าเซตนี้เป็นเซตเล่นลูกซองนะครับผมลูกซองแบบโดนยิงแล้วก็มีความเร็วอีกนะครับผมจากโจเซฟแล้วก็ถ้าเราโดน skill เหมือนกับ skill โฮเมอร์นะครับผมโจเซฟก็จะช่วยป้องกันเราได้นะเป็นสายวิ่งเร็วสาย heal นิดหน่อยนะผมก็อาล็อกก็ heal ไม่ค่อยเยอะหรอกนะเดี๋ยวเราไปชมกันในเกมเลยนะครับผมว่าเซตนี้เมื่อ4ปีที่แล้วเนี่ยเล่นปัจจุบันเนี่ยจะรอดหรือเปล่าไปกันเลย ใจเย็นเพื่อน พี่กำลังไป โอ้โหไม่รอด อย่าซ้ำ โอ้โหเปิดระยะประชิดไม่โดนอีก อือหือ สวย เรียบร้อยเจ็บอะดิ ไม่รอด ไม่รอด เอ็งพันยาไม่ทันละสิ ได้มาละศพแรก เฮ้ยโถก้อนวะเฮ้ย สวยดิแบบไหน เฮ้ยมันอยู่ด้านบนเลยนะ เดี๋ยวผมไปดีดดีกว่า นั่นจะช่วยทีมได้อยู่ เพราะมันอยู่ด้านบนคือ ไม่มีใครไหวอ่ะ ผมบอกแค่นี้แหละ เดี๋ยวพี่เสียสละวิ่งขึ้นไปด้านบนเองไม่ใช่วิ่งดีดขึ้นไปด้านบนเอง ถึงไหมเลยไหมโอเค นั่นไงไอวอร์มเห็นละ ไม่รู้ของใคร เบอร์4ดาวแสดงว่าอยู่แถวนั้น เฮ้ยมีเสียงนะ มีเสียงใส่กระสุน
ช่วยด้วย
นั่นไงไอ้หนุ่ม ฟาร์มาสยิงยากจัดเลยนะ ถ้าปืนอื่นน่าจะครึ่งหลอด โอ้โห โอ้โห ฟาร์มาสยิงยากเกิน เอาดิ ลงล่างดีกว่า สวย เอาดิ เอาดิ อ้าว
ไปตรงนั้น
ตายได้นะ ไม่รอด กองไฟก็ช่วยไม่ได้ ถ้าล้มแล้วอ่ะ ผู้สาวน้อยไดโนเสาร์ โดนไปดิคิวที่2ได้มาละ และรถมาด้วย ด้านนอก เปิดเลย เปิดก่อนเลย โอ้โห ไอตัวเดิมยังอยู่ ไม่โดนอีก มันหลบไหนวะ
ไปที่คลังแสง
นั่นไง เจอละ โอ้โห ไม่ตายอีก ไม่รอดนะ ตายนะ ตายได้นะ ตายได้นะ ไอ้หนุ่ม หนีพี่ไม่รอดหรอกครับ เองน่าจะหนีไปไอ้พลแล้วอ่ะ เมื่อกี้อ่ะ พี่ให้โอกาสเองละ แล้วเหมือนโจเซฟผมจะทำงานนะ skill อะไรวะมาโดน
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
ไอ้ตัวนี้ตาย ตาย โอ้โห ยิงยากเกิน สวย ได้อยู่ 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 6 คิว ไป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  เพื่อนที่ดีดอยู่นี่
ไปตรงนั้น
มามามา โอเค เพื่อนไปไกลกว่าเราอีก สายมือมีมือ sniper มี2ตัว โอเค เดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนก่อนนะ อุ้ย โฮเมอร์ใครวะ มาดิ ถ้าอยากได้ก็มาดิ
วางประตูวาร์ปแล้ว
สวย
ขอของหน่อย
ถอยเลย เจอตัวตึง ตอนนี้ผมเหลือคนเดียว โอ้โหผมจะรอดได้ไงวะ ตายนะ สองตัวเลย สวย
Rampage.
เพื่อนหนีเถอะ เก็บของแล้วไปเลย โอ้โหกลางวงเลยนะเนี่ย อุ้ย
Wipeout.
เกือบ ด้านล่างเราตัวนึง ไหวหรือเปล่าว่าเหลือตั้ง10 กว่าคนน่ะ ดูวงดิ โคตรเล็ก โอ้โห ผมตายได้ยังไงวะ อ้าวเรียบร้อยโดนแจม โอ้โหเสียดายว่ะ ขอปืนขอปืนขอปืน เออ โอ้โหสองตัวเลยว่ะ ผมไหวหรือเปล่าวะ มันไม่น่าจะมีปืนนะ สวย AK ลั่นหัวไปที สวยสองหัว
Double kill.
เต็มเม่งเลยหัวแตกแดงๆเลย สวย AK ลั่นโอ้โห ไม่ใช่ลั่นสองนะ โดนหัวได้ไงกระสุนโคตรสาย ฟุกโดนหัวเฉย เรายังไปช่วยพวกเองไม่ได้นะคือ ผมก็ไม่มีของเหมือนกันอะโอ้โหด้านหน้าไอวออุ้ย สวยหัวแตก
Triple kill.
เอาไงล่ะไอ้หนู ลงมาอีกก็โดน ลงมาอีก ลงมาอีกก็โดน
Quadra kill.
เรียบร้อยเก็บ4
ช่วยด้วย
จัดไปเพื่อน พอดีคือเราต้องเอาตัวเองรอดก่อนนะ คือเราต้องซื้อชุดเกราะให้ตัวเองก่อนนะ ถึงจะไปชุบคนอื่นได้อะ ได้มาละ4คิว ตายนะ
Team Wipeout.
เรียบร้อย ขอตัวนี้ขอ เรียบร้อย ขอบใจเพื่อน ฝากเองซ้ำด้วยนะ ขึ้นไปยิงแบบเท่ๆลงมาแบบเท่ๆฝากเพื่อนซ้ำอีก
Unstoppable.
อดทนไว้เพื่อน อย่าตายอย่าตายอย่าตาย สวยได้เฉย แต่ว่าเกมนี้มันหาตัวยากเนาะ วงบีบละเดี๋ยวมันก็ออกมา เชื่อผม ไหน โอ้โหยิงช้าเกิน ตาย เรียบร้อย
Killing spree.
ยิงช้าอยู่นะ ขนาดผมนั่งแล้วนะผมไม่ได้พาลูน่ามาไง เกมนี้ก็เป็นเซตตามนี้เลย ยิงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะ พามาโจเซฟ แล้วก็ตัวอะไรนะ ถือลูกซองวิ่งเร็วเคลลี่ แล้วก็อีกหนึ่ง skill ก็คือล็อก ก็เลยไม่ได้มี skill ยิงแรงนะ คนไม่ค่อยมีเลยเนาะ คิวน้อยจัดเลย เจอละ ฮะ โอ้โห ผมไม่นึกว่ามันจะอยู่ในบ้าน เบอร์2ยังไงโอ้โห มึงยิงระยะประชิดแบบนี้เลยเหรอ M60 เอาโดนนะ อุ้ย ด้านหลังโอ้โห โดนหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่า ตอนนี้เลือดเหลือ33ตายวงนะ เรียบร้อยไม่รอดตายวงยาไม่มี จบที่6ไป8คิวน้อยเกิน เดี๋ยวขออีกสักเกมแล้วกันเพื่อนมันมีตัวชูบ หัวแตก หัวแตก หัว ล็อกเป้าให้พี่หน่อยบ้างก็ได้ แล้วมันชุบโอ้โหดูดิผมอยู่เมืองนี้4คนไม่มีใครเห็นสักคน มันยืนชุบสบายชิวๆเลยเว้ย แสดงว่าเพื่อนมันน่าจะลงอยู่แถวๆนี้ แน่นอนอ่ะ เพื่อนเจอ โอ้โหยังมีไอ้วอเนาะ ตายยัง น่าจะตายละ ฉายเดียวอีกแล้ว แล้วเพื่อนผมโอ้โหอยู่ไกลอ่ะเป็นกิโลอ่ะ ด้านบนก็มี นี่กี่ตัววะ โอ้โห สวย
Double kill.
เรียบร้อยผู้สาว ฮีโร่มันไม่มีหรอกไอ้น้อง มันมีแต่ในการ์ตูนเท่านั้นแหละ มาดิ อยากเป็นฮีโร่เหรอ สวย โดนเก็บไปดิ เพื่อนไม่ช่วยแต่เราช่วย เพราะเราอยากได้คิว ขอตัวนึง อ้าว เรียบร้อย
Dominating.
ขออีกตัว สวย ขออีกตัวนึง
ขอบคุณนะ
แล้ววิ่งไม่ดูอะไรด้วยดิ ไม่ถอยไม่หลังไม่ดูเลยเนาะ เราตั้งหน้าตั้งตาวิ่งอย่างเดียวเลยเนาะ โอ้โหแล้วไม่ได้ด้วย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเบอร์3ใจเย็นเบอร์4ใจเย็น เฮ้ยขวาก็มี อือหือ ขอตัวนี้ขอ เรียบร้อย ด้านหลังเราก็มีนะเมื่อกี้อะ ตัวที่ผมลาดไม่ทันอะ นั่นไงด้านล่างเลย สวย
Killing spree.
เกมนี้ขอ10คิว อ้าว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 
พบศัตรูแล้ว วางประตูวาร์ปแล้ว Team Wipeout.
สวยพี่สวย แต่ตอนนี้เหลือ6คนสุดท้าย โอ้โห เกินไป อย่าตายอย่าตาย แต่ว่าโดน 2-1 เลยนะ หลอดหรือเปล่า หลอดหรือเปล่า มันลงมา ยังไง โอ้โหเรียบร้อยตายวงไปแล้วได้ที่3มาเกมนี้9คิวก็ไม่10คิวนะก็ถือว่า skill นี้อ่ะเป็น skill เมื่อ4ปีที่แล้วนะคือเล่นยากเล่นยากมากเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอกันครับ
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have words.